สะระแหน่ กินไปหลายรุ่นแล้วค่ะ กินไปหลายรุ่นแล้ว อันนี้อีกรุ่นหนึ่ง สิกินให้มันเบิดแล้วก็สิปลูกใหม่ค่ะพี่น้อง เอาออกจากแปลงมันก่อน เดี๋ยวนี้ของมันแพงเนาะ อันใดปลูกได้ก็ปลูก ปลูกไว้กินไว้อยาก ไผมาขอก็แบ่งปัน ใส่ละ นี่ ดีกว่าซื้อเขาเจ้ากิน แล้วก็อีกอย่างก็ปลูกธรรมชาติ เนี่ยพี่น้อง